สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับชุดแต่ง Modellista นะครับผมซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของฟอนต์นะครับผมตัวหนังสือบนฝากระโปรงหน้าสองนะครับก็จะเป็นในชุดสเกิร์ตกันชนหน้านั่นเองนะครับซึ่งสเกิร์ตเนี่ยถูกออกแบบมาได้สวยนะครับผมลงตัวกับเส้นสายของตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับเปรียบเสมือนไม่มีชิ้นรอยต่อเลยทีเดียวนะครับสามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของลายล้อแม็กนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Modellista นะฮะซึ่งเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงนะครับลายสติกเกอร์นะครับที่ถูกติดตั้งมากับตัวรถนะครับ คาดตั้งแต่บริเวณชายประตูนะครับตั้งแต่หน้าไปจรดท้ายเลยทีเดียวซึ่งช่วยให้มิติรถตัวนี้นะครับดูโดดเด่นนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนทางด้านท้ายก็จะมีสัญลักษณ์ Modellista นะครับผมรวมไปถึงในเรื่องของสเกิร์ตนะครับทางด้านท้าย ลูกค้าสังเกตเห็นไหมครับว่าจะดูนะครับเปรียบเสมือนเป็นชิ้นเดียวกันไร้รอยต่อนะครับซึ่งถูกออกแบบมาอย่างปราณีต ตรงนี้ก็จะเป็นภาพวิดีโอมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมจะช่วยให้เห็นมิติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตั้งแต่ตัวฟอนต์หนังสือนะครับบริเวณฝากระโปรงนะครับผมทางด้านหน้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Modellista นะครับรวมไปถึงเรื่องของสเกิร์ตทางด้านหน้านะครับผม โดยประวัติของ Modellista เนี่ยครับเขาจะตั้งในขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะฮะเป็นแบรนด์ตกแต่งรถยนต์ภายใต้ ที ซี ดี ญี่ปุ่นนะครับผมเป็นผลงานผลงานที่เราจะเห็นกันได้นะครับก็จะอยู่ในรถหรูทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นในรถของ Alphard Vellfire หรือว่าจะเป็น Camry นะฮะ โดยหลักเกณฑ์การออกแบบนะครับจะเน้นในเรื่องของความหรูหราความทันสมัยนะครับความเฉียบคมของเส้นสายและก็ความปราณีตนะครับผม ซึ่งเป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่ผสมผสานนะครับให้เข้ากับเส้นสายเดิมของตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับผมเข้ากันได้อย่างกลมกลืนจนเปรียบเสมือนว่าเป็นชิ้นเดียวกันเลยนั่นเองนะครับนี่ก็คือความโดดเด่นนะครับของ Modellista นะครับผม โดยชุด Modellista นี้นะครับผมจะถูกติดตั้งเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับใน Fortuner รุ่นมาตรฐานเท่านั้นนะครับ ก็รุ่นในใน Fortuner รุ่นมาตรฐานก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามเกรดรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner สองจุดสี่ จี Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อ หรือ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ โดยสีที่จะติดตั้ง Modellista ได้ก็จะมีอยู่ด้วยกันแค่สองสีเท่านั้นนะครับผม ก็คือสีขาวมุกนะครับหรือว่า White Pearl นั่นเองนะครับอีกสีหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีดำ Attitude Black นะครับ ตัวใช้ได้เฉพาะสองสีนี้เท่านั้นนะครับที่จะติดตั้งชุดอุปกรณ์ตกแต่งของ Modellista ได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็จะมีความพิเศษอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สั่งจอง Fortuner รุ่นมาตรฐานนะครับผม เป็นสีขาวมุกหรือว่าสีดำนะครับ Black Attitude Black ในช่วงนี้นะครับ สามารถสั่ง Modellista ติดตั้งได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ซึ่งมูลค่าของอุปกรณ์ตกแต่งชุด Modellista เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยนะครับสามารถติดตั้งได้ฟรีในช่วงนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งจอง Fortuner รุ่นมาตรฐานที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับไปทั้งหมด สาม เกรดรุ่นนะครับรวมถึงสีเฉพาะนะครับมีแค่ สอง สีก็คือสีขาวมุกและสีดำเท่านั้น นะครับ ถ้ายังไงนะครับก็สามารถติดต่อนะครับผมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านท่านนะครับผม ก็อยากให้ลูกค้าตัดสินใจเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าคุ้มจริงๆมันเป็นชุดตกแต่งที่เฉพาะล้อนี่ก็คุ้มแล้วนะครับผม ดูครับ มุมมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่ถ่ายให้ดูเนี่ยทำให้รถเนี่ยลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับดูสวยดูหรู ดูแพงมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับเข้ากับ Fortuner รุ่นมาตรฐานของเราได้เป็นอย่างดีเลย นะฮะ ส่วนในเรื่องของ อุปกรณ์ภายในนะครับผมใน Fortuner รุ่นใหม่ที่ปรับปรุงผลิตภัณฑ์มาเนี่ยตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ เรื่อง Air Dual Zone นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพภายในนะฮะถ่ายรีวิวมาให้ดูประกอบ นะครับเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะซึ่งภายในก็จะเป็นภายในเดิมของรุ่นมาตรฐานนะครับ แต่รุ่นมาตรฐานของเราก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์นิดหน่อยคือเราจะใส่ระบบของ Dual Air นะครับผมหรือ Air Dual Zone นั่นเองก็คือการแยกระบบการทำงาน Air เป็นซ้ายและขวานะครับเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณลูกค้านะครับในยามขับขี่เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นคุณลูกค้าเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัด กันสองคนนะครับผมอาจจะเป็นภรรยานั่งทางฝั่งซ้ายเนี่ยภรรยาเนี่ยอาจจะรับความเย็นไม่ไหวนะครับต้องการอุณหภูมิที่ตัวเองต้องการเพื่อความเหมาะสมในการ นั่งและก็เดินทางนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับให้เป็นอุณหภูมิที่ต้องการของตัวเองได้เลยนะครับผม แยกซ้ายขวาให้อย่างอิสระนะครับ ภายในของเราก็จะดูเรียบหรูนะครับผมเน้นโทนดำนะครับทำความสะอาดได้ดูแลรักษาง่ายและอายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะยืนนาน นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์แอร์ของ Dual Zone นะฮะที่ได้กล่าวไปข้างต้น นั่นเองนะครับ ส่วนในช่วงของเบาะหลังนะครับผมก็จะมีความกว้างนั่งได้สะดวกสบายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น legroom นะครับผม เบาะสามารถแถวสองเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะครับผมมีที่พนักแขนนะครับรวมไปถึงที่วางแก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวภายในเพิ่มเติมนะครับเป็นส่วนประกอบเข้ามาเพิ่มเติมเท่านั้นเอง นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับผมส่วนในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรฝากลูกค้าคอยติดตามคอยดูกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ